กเปลี่ยนให้เฮยธุรกิจเฮาส่งนี้เป็นอย่างไรการส่งคองไปโดยดีบ่โอกเกยอกเชกุชิชเงินกันองจากชูเป็นหายยังบักเดรดแต่ว่ายนี่ชูสิว่าว่าเน่งกันอยู่นี่อกเกยังทางงนท่านะ ตอนนี้ธุรกิจของเราก็บไปได้ได้อยู่บางที่ก็ค่าขี้ตกการสั้นกันผ่านไปโดยดีเนาะสมเซยเราไปจะให้มันดีขึ้นกว่านี้ใช่ยดยแานเท่นานั้ A few moments later อ้ก,กยช่วงนี้มันคือหอนแท้กูสิสยู่ใส่ดิมีนามเย็นๆสแตกกดิคือสิมีเฮ

เ่งอ้งางออ้ันงอ้ยมึถอดเตา่ยโอ้ยายงก็ถอดเ่ัตาเนวานี่มึงเห็นบ่ไหมโอ้บ่เห็นไหมอิงลอดปากูโู้ยตามึงมามีบ่นี่โอ้ยมันตากรบปบถอดห้าสิไปอหาจะใช้น้ำสะอาดสะอาดเออมึงตามกูมา A few moments later

พวกพี่ห่านี่พวกกระับไต,าบตาวายจะไปตลอดทางไหนกูหิวหนาเด้มันไปตายทางไหนพวกห้านี่กูนั่งถาจนเป็นสมองหรือยังพวเห็นอยู่โู้บ้ากูหิวหนาเฮ้ยนั่งขึ้นเหอ,อ,อกหน้าหรืยังบ่มาไปตายทางไหนกันได้กระดอนี่โอ้ยพวกหาพี่กระรับไตาวายอันนี้ย,นนา,ย,ยา,ายกูเห็นหน้าเด้อยูจะเตะใส่แต่ โ,โ,อโอเคออวังฮ่าพิษระดับไตวายอิชูปไปอยู่ใช่ไหมไปทำงานได้มากกน้ำสะอาดสะอาดนะแลนิชสะอาดสุดเลยโอเอยามา,มาอรับผิดชอนะโอเอันนี้มอกทำสะอาดสะอาดของชูงเลย อกเคไปต้อตนทุบไปตักน้ำชีเ็สไหมกูจะแตกบอกโอกเคแบรนี่ซูไปหามาไหมเขาจะได้เหยื่อเป็นคนหนาวให้เล้วน้มาจะใ้ไหมโอ้ยมีบ่อน,นึงได้ช่วในน,นันโอเคมีใช้ติดต่องานนแสงข้างสะอาดเลยเซ็น,นสร้างมากขนาดไสร้างหม่่นหนาวห้นโฮานเา้ กู้มโทเมนทฮมึงมึงโทดมึงกโทไม่สิโทมึงแล้วโทเมนทฮมึงกูบโทคูใจฮัมมึงกโทดเะสรงส่งของน่ฮัลโหลเออสกัดอยู่ปาลิเออเอาตุ๊กเออเอโอเคโอเคปาลิเนาะปาลิได้ได้ได้ไเดี๋ยวนีเลววาวไว้ไวโทแล้วนเขาจะมาส่งอื่น ขน,นะะาะห้าสิบวตายเได้เดียวี๊บเจ้โทรออกทันเเออรลอีกสองนาทีเลยบ่เฮ้ยฮะสองนาที<อ>บาลีได้ได้ไดโอเคโอเคโอเคเออ,เอ,อมาไวๆเดยอีกสองนาทีเจ้า มันก็นานมาแท้ก<อ>มันนะโทรมามันอีกคนนะ วิหานี่ความกบ่เบิร์กูอวฮัลโหลฮัเออีสเด่นะมาหอดติกัดอะไรด้หน่นะหอดบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวสิาปกำลังสิหอดะรไ้นวายๆนเด้อถ่าอยู่นี่นะเออเออปารีตปารีหน้ามีเงาสีขน ลีดบอสีน้ามีชีนันตัวเออ,เอ,อโอเคโอเคกลับไปกลับไปมันบอก่าข่ายหน้าสุพอแล้วมันจะึง กูมาส่งน้ำจะซื้อกันลบลบลิลลก็จะเหตุยังผิดกฎหมายมาพวกโอ้ยชุบพัะสิจอบอีกยังกูมาส่งน้ำจะซื้อชุบัลบลบลิลิ <h> <h ี่อีกย่างก็เดี๋ยวนี้นะอันนี้ก็คนส่งน่ะ พวกเก่าวะึเกามาจะใสมาส่งน้มาหาเรื่องบอม,มาส่งน้ชูพัดยูใส่ของน่ะใส่ของน,ะนะ่งนะเอาเอาไปใส่ของ

น้ำดื่มกาแซงคำขนาด,ดบา่นไปนี่แทบ